คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยวันนี้เป็นวิถีไทยที่ไม่ธรรมดาแล้วก็มีความทันสมัยเพราะว่ามี AI เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับคำถามแรกเลยก็คือคุณผู้ฟังเข้าใจนะครับว่า AI นั้นมาจาก Artificial Intelligence ซึ่งก็มีประโยชน์หลายด้านทั้งในชีวิตประจำวันในเชิงธุรกิจเทคโนโลยี วงการบันเทิงรวมถึงการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆซึ่งมีสิ่งที่น่าสนใจมาดูเรื่องแรกก่อน AI ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตแล้วก็วิถีไทยในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่า AI เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะยกตัวอย่างเช่นเรารู้จัก Siri Google Assistant หรือว่า ChatGPT ซึ่งก็ช่วยในการตอบคำถามการวางแผน หรือแม้กระทั่งการแนะนำข้อมูลนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยแปลภาษาอัตโนมัติเช่น Google Translate ซึ่ง ช่วยให้การสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ง่ายขึ้นคุณผู้ฟังครับบางครั้งเนี่ย AI ยังช่วยแนะนำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในสตรีมมิ่งใน YouTube ใน Spotify ซึ่ง AI ก็จะวิเคราะห์พฤติกรรมการรับชมของเราแล้วก็แนะนำสิ่งที่ถูกกับความต้องการของเรานะครับ คราวนี้ AI เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเพราะว่า AI จะวิเคราะห์ข้อมูลจัดการเรื่องเอกสารหรือตรวจสอบข้อมูลที่ซับซ้อนนะครับนอกจากนี้คุณผู้ฟังรู้จักแชทบอทใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นการตอบโต้ตอบลูกค้าอัตโนมัติซึ่งในหลายๆธุรกิจเนี่ยสามารถใช้บริการนี้ตอบคำถามลูกค้าได้ 24 ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้มีการตลาดแบบเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่า personalization AI เนี่ยเขาจะวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าแล้วก็แสดงโฆษณาที่ตรงกับความสนใจ คุณผู้ฟังเห็นไหมล่ะครับว่าไม่ว่าเราจะไปไหนทำอะไรมี AI เข้ามาเกี่ยวข้องในวิถีความเป็นไทยมากๆคราวนี้ AI กับด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับระบบขับขี่อัตโนมัติที่คุณผู้ฟังรู้จักที่เขาเรียกกันว่า self driving car เช่นรถของยี่ห้อดังๆจากต่างประเทศก็ใช้ AI ในการวิเคราะห์ถนนช่วยในการขับขี่ทำให้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนอกจากนี้หุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมครับคุณผู้ฟัง ที่ใช้ในโรงงานผลิตสินค้าแล้วก็เพิ่มความรวดเร็วและที่สำคัญก็คือช่วยลดต้นทุน นอกจากนี้ AI ก็ใช้ในการพัฒนาโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมที่ว่านี้ก็มีการเขียนโค้ดแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆได้มากมาย AI ใกล้ตัวของเรามากที่สุดน่าจะเป็นวงการแพทย์นะครับมีการวิเคราะห์โรคจากภาพถ่ายทางการแพทย์ซึ่ง AI จะช่วยวิเคราะห์วินิจฉัยเช่นเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งการเอ็กซเรย์ได้ค่อนข้างแม่นยำนอกจากนี้ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพซึ่ง AI เนี่ยจะตรวจจับความผิดปกติของร่างกาย เช่นเราจะมีแอปพลิเคชันที่วิเคราะห์คลื่นหัวใจนะครับ นอกจากนี้ AI ยังใช้ในการพัฒนายาใหม่ๆขึ้นมา มีการคำนวณ มีการจำลองโครงสร้างเพื่อลดเวลาการทดลอง คุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้เห็นว่าชีวิตของเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเกี่ยวกับ การใช้ AI หรือเห็น AI รอบตัวเรานะครับ คราวนี้ในด้านบันเทิงและศิลปะเป็นยังไงบ้างครับ เราจะเห็นว่ามีการสร้างภาพแล้วก็วิดีโอ ด้วยรูปแบบต่างๆที่สร้างจากแค่ใส่ข้อความเข้าไป ก็อาจจะเป็นเสียงเป็นภาพเป็นวิดีโอนะครับ และที่สำคัญนะครับ AI ยังสามารถแต่งเพลงเขียนบทภาพยนตร์ ซึ่ง AI จะช่วยสามารถแต่งเพลงสร้างเขาเรียกว่าบทภาพยนตร์ได้คร่าวๆ ซึ่งเราก็นำไปพัฒนาต่อนะครับ นอกจากนี้มีการพัฒนาเกมที่สมจริงมากขึ้น ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่า AI ก็มีข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเกมได้ คราวนี้ใกล้ตัวผมมากที่สุดก็คือ AI เกี่ยวข้องกับทางด้านการศึกษานะครับ คุณผู้ฟังครับในปัจจุบันการสอนหนังสือหรือว่าติวเตอร์เนี่ย AI ช่วยให้คนเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ หรือก็เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากการใช้ Chat GPT ในการคุยภาษาอังกฤษ มีการตอบโต้ ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ศัพท์ใหม่ๆ ได้ฝึกวิเคราะห์และก็ใช้สำเนียงต่างๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีการแนะนำทางการเรียนที่เหมาะสม เพราะว่า AI จะเข้าไปวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้เรียน แล้วก็ปรับการเรียนให้เหมาะสมกับแต่ละคน AI ก็มีประโยชน์หลายด้านขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้อย่างไรได้มากที่สุดนะครับ คราวนี้พูดถึง AI เกี่ยวข้องกับชีวิตเราแล้ว เราจะเรียนการใช้งานรู้จัก AI ได้อย่างไร ก็เรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้ AI โดยต้องทำความเข้าใจว่า AI คืออะไร AI มีกี่ประเภทนะครับ คุณผู้ฟังครับเท่าที่สังเกตนะครับ AI เนี่ยที่รอบๆตัวเราก็จะมี AI ที่ใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Google Assistant แล้วก็ Siri แล้วก็ยังมี AI เชิงวิเคราะห์ที่ใช้ในด้านธุรกิจนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีความซับซ้อนมากขึ้น เช่น มีการใช้ AI วิเคราะห์ตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็มี AI เชิงสร้างสรรค์ เช่นในการสร้างภาพ สร้างเพลง หรือว่าใส่ข้อความไปแล้วก็มีเสียงออกมานะครับ ดังนั้นการที่เราจะเรียนรู้แนวคิดพื้นฐานของ AI ไม่ว่ารู้จัก Big Data หรือ Machine Learning ก็คือการเรียนรู้ของเครื่องของ AI เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็สามารถที่จะศึกษาหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ AI ผ่านเว็บไซต์ ผ่านหนังสือ ผ่านช่องทาง YouTube หรืออื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นอยากให้คุณผู้ฟังได้คุ้นเคย แล้วก็รู้จัก AI ซึ่งก็มีอิทธิพลมากในวิถีชีวิตแบบไทยๆนะครับ เราลองใช้ AI เป็นผู้ช่วย เช่นใช้ ChatGPT หรือเพื่อค้นหาข้อมูลในการวางแผนใช้ Google Lens ก็ได้นะครับในการสแกนแล้วก็แปลภาษา แล้วก็ใช้ในด้านของการตรวจ grammar ในการเขียนภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นตัวอย่าง หรือแม้กระทั่งจะใช้ AI ในเชิงสร้างสรรค์ นะครับ สร้างภาพสร้างวิดีโอสิ่งต่างๆ มากมาย แล้วก็อาจจะต้องใช้ AI ในเรื่องของธุรกิจเป็นต้นนะครับ ความจริงแล้วในระดับการศึกษาก็มีการให้รู้จักเรียนรู้ AI แต่ละประเภท มีการทดลองการใช้ AI แล้วก็เขียนโค้ดสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา ดังนั้นประชาชนทั่วไปนะครับ คงจะต้องติดตามข่าวสาร แล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงของ AI ในรูปแบบต่างๆ อาจจะมีการเข้าร่วมชุมชนที่เขาสนใจ เรื่อง AI นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายมาถึงการใช้ AI อย่างมีจริยธรรมแล้วก็ปลอดภัย คุณผู้ฟังครับ เราต้องเข้าใจข้อจำกัดของ AI เพราะว่า AI เนี่ยมีข้อผิดพลาด แล้วก็ต้องตรวจสอบข้อมูลที่ดี AI อาจจะมีอคติจาก ข้อมูลที่มีคนได้ฝึกหรือให้ข้อมูลผิดๆได้ ดังนั้นการใช้งาน AI จะต้องมีความรับผิดชอบ เช่น ไม่ใช้ AI ในการปลอมแปลงข้อมูลนะครับ ที่เขาเรียกว่า Deepfake หรือใช้ในทางผิดจริยธรรม แล้วก็ระวังเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลด้วย คุณผู้ฟังครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลย ตอนนี้เราหลีกหนีไม่พ้นกับ AI เพราะว่า AI ง่ายๆเลยก็คืออยู่ในโทรศัพท์มือถือ อยู่ในคอมพิวเตอร์ อยู่ในสมาร์ทวอทช์ที่เราใช้กันทุกวัน ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือศึกษาพื้นฐานของ AI จาก แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบทความวิดีโอ หรือบางคนก็ไปเรียนคอร์สออนไลน์ก็ได้ แล้วก็ลองใช้ AI ในชีวิตประจำวัน ผมว่าทุกท่านใช้แล้วล่ะ ChatGPT Google Assistant Google Map สิ่งต่างๆ นอกจากนี้เรียนรู้ในการพัฒนา AI เบื้องต้นนะครับ ตามที่เราจะทำได้ แล้วก็ติดตามข่าวสารของชุมชนที่ให้ความรู้เรื่อง AI และสุดท้ายสุดเลยนะครับ ใช้ AI อย่างมีจริยธรรม แล้วก็ปลอดภัย สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวของ AI ที่เกี่ยวข้องกับวิถีไทยในทุกวันนี้เราจะใช้ อย่างมีสติ แล้วก็มีความรู้แล้วก็ใช้งาน AI ได้อย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกทางภาษา ช่วงที่เราก็พูดถึง AI กับวิถีชีวิตแบบไทยๆนะครับ คราวนี้ AI ก็มาเกี่ยวข้องกับภาษา เกี่ยวข้องอย่างไรคุณผู้ฟังต้องติดตามในช่วงนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ AI กับการแปลภาษา ปัจจุบันนี้ก็สามารถแปลภาษาได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบัน AI สามารถแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาจีน เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอื่นๆ ค่อนข้างดีแล้วก็แม่นยำนะครับ AI ช่วยในการแปลเอกสารโบราณ ซึ่ง AI ถูกนำมาใช้แปลแล้วก็ถอดความวรรณคดีไทยเก่าๆ หรือว่าเอกสารทางประวัติศาสตร์ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มาก นอกจากนี้เรียนรู้สำเนียงของภาษาไทย AI สามารถเรียนรู้แล้วก็แยกแยะสำเนียงของแต่ละภูมิภาค เช่น สำเนียงทางเหนือทางอีสาน หรือว่าทางใต้ ก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็สื่อสารออกมาได้ ข้อ2นะครับ AI กับงานเขียนแล้วก็วรรณกรรมไทย ยกตัวอย่างเช่นการแต่งกลอนแล้วก็ร้อยแก้ว AI สามารถช่วยสร้างบทกวีกลอน8หรือโคลงสี่สุภาพที่มีสัมผัสคล้องจองแบบไทยๆ ซึ่งพอสร้างต้นแบบแล้วเราก็สามารถที่จะมาขัดเกลาทำให้สละสลวยมากยิ่งขึ้น แล้วนิยมนำ AI ไปใช้ในการแต่งนิยาย ช่วยสร้างโครงเรื่องแล้วก็ สไตล์การเขียนที่เหมาะสม ซึ่งในวรรณกรรมไทยนะครับ เดี๋ยวนี้นิยายกำลังภายในนิยายรักหรือเรื่องสั้น ก็ใช้ AI ในการช่วยได้ นอกจากนี้ช่วยนักเขียนพัฒนาสำนวน เพราะว่า AI สามารถให้คำแนะนำหรือปรับปรุงสำนวนการเขียนให้เหมาะสมกับบริบทได้ คุณผู้ฟัง AI เนี่ยกับการตรวจสอบแล้วก็พัฒนา ภาษาไทยนะครับ เช่น ตรวจไวยากรณ์แล้วก็การสะกดคำอันนี้สำคัญมาก เพราะว่า AI ช่วยตรวจสอบแล้วก็แก้ไขคำผิดในภาษาไทย เช่นคำที่มักสะกดผิดหรือผิดไวยากรณ์ ช่วยแก้ไขแนะนำให้ไวยากรณ์ได้ถูกต้อง นอกจากนี้ช่วยเรียบเรียงประโยคให้ลื่นไหล เพราะว่า AI จะวิเคราะห์แล้วก็นำวิธีการเขียนเนี่ยให้เข้าใจมากขึ้น เหมาะกับงานเขียนทุกประเภท แล้วก็จะมีการวิเคราะห์โครงสร้างทางภาษาไทย ฟังดูแล้วมหัศจรรย์มากเลยครับ เพราะว่า AI สามารถช่วยวิเคราะห์รูปแบบประโยค แล้วก็แนะนำการใช้คำให้เหมาะสมกับระดับของภาษา ข้อต่อไปนะครับคุณผู้ฟัง AI กับเสียงพูดแล้วก็เสียงสังเคราะห์ทางเสียงภาษาไทย ปัจจุบันเราจะพบว่ามีการแปลงข้อความเป็นเสียงที่เราเรียกว่า text to speech AI สามารถสร้างเสียงอ่านภาษาไทยที่เป็นธรรมชาติ เช่น เสียงผู้ประกาศข่าว เสียงอ่านนิทาน นอกจากนี้ AI ยังแปลงเสียงเป็นข้อความก็ได้ เรียกว่า speech to text นะครับ AI สามารถถอดเสียงพูดออกมาเป็นตัวหนังสือได้แม่นยำมากขึ้น โดยเฉพาะการประชุมที่บันทึกเสียงไว้ ก็ใช้ AI ในการ ถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือสะดวกไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับ นอกจากนี้ AI ก็เรียนรู้แล้วก็เลียนแบบเสียงของคนไทย AI สามารถเลียนแบบเสียงของบุคคลหรือเสียงที่เขาพากย์ลงไปทำเสียงอารมณ์ความรู้สึกได้ใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับ คุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ AI ก็มีข้อดีในการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูภาษาไทย เพราะว่ามีการบันทึกแล้วก็จำลองเสียงสำเนียงท้องถิ่น เพราะว่า AI เนี่ยจะช่วยเก็บรักษาสำเนียงของภาษาในแต่ละภูมิภาค แล้วก็ฟื้นฟูคำศัพท์โบราณที่อาจจะสูญหายไปแล้ว นอกจากนี้นะครับ AI ยังแปลภาษาไทยเป็นภาษาถิ่น AI เนี่ยสามารถช่วยแปลภาษาไทยภาษากลางเนี่ยเป็นภาษาเหนือเป็นภาษาอีสาน หรือภาษาใต้ เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ นอกจากนี้ AI ยังช่วยวิเคราะห์วรรณคดี สามารถถอดรหัสวิเคราะห์โครงสร้างของวรรณคดี เช่นรามเกียรติ์ขุนช้างขุนแผน ฟังดูแล้ว AI นี่เก่งมากเลยนะครับ คราวนี้คุณผู้ฟังครับ AI กับการศึกษาแล้วก็การเรียนภาษาไทย อย่างเช่นติวเตอร์ที่มี AI ช่วยในการสอนภาษาไทย AI สามารถเป็นผู้ช่วยสอนภาษาไทยให้กับนักเรียนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ มีการใช้ AI ในการเรียนรู้ภาษาไทยผ่านแอปพลิเคชัน คุณผู้ฟังครับ มีแอปพลิเคชันที่มี AI สอนการอ่านการเขียน การพูดภาษาไทยแบบโต้ตอบได้ทันที ดังนั้นนะครับ AI ยังช่วยสร้างแบบฝึกหัดอัตโนมัติ AI สามารถสร้างข้อสอบแล้วก็แบบฝึกหัด เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจภาษาไทยได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้น AI เนี่ยช่วยสร้างสรรค์นะครับคุณผู้ฟังช่วยพัฒนาภาษาในหลายด้าน ตั้งแต่การแปลการแต่งวรรณกรรม การตรวจสอบไวยากรณ์ ไปจนถึงการอนุรักษ์เสียง แล้วก็วรรณคดีไทย ซึ่งจะช่วยให้ภาษาไทยเนี่ยมีชีวิตชีวา แล้วก็มีความก้าวทันเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลในปัจจุบัน นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ AI กับการแต่งนิทานใหม่ ก็คือว่าช่วยสร้างเรื่องราวจากคำสั่งของผู้ใช้ AI จะสามารถแต่งนิทานตามหัวข้อ หรือแนวทางที่เรากำหนด เช่น นิทานสอนใจ นิทานประจนภัย หรือแนวแฟนตาซี ซึ่งก็สามารถนำไปถ่ายทอด หรือนำไปประยุกต์สร้างเป็นการ์ตูนสร้างเป็น ภาพเคลื่อนไหวอื่นๆได้มากมายทีเดียวนะครับ นอกจากนี้มีการปรับเนื้อหาให้เหมาะกับช่วงวัย เพราะว่า AI จะวิเคราะห์ระดับความยากของภาษาที่ใช้ในนิทานเพื่อให้เหมาะสมกับเด็กในแต่ละวัยนะครับ นอกจากนี้ AI ยังแต่งนิทานโต้ตอบ ก็คือ AI สามารถแต่งเรื่องแบบที่เด็กเลือกเส้นทางของตัวละครได้ เช่น เลือกให้เจ้าหญิงเดินเข้าไปป่า หรือเลือกให้เจ้าหญิงเดินทางไปที่ปราสาทนะครับ ดังนั้น AI กับการแปลงข้อความ จาก นิทานเป็นเสียง เช่นการสร้างเสียงพากย์อัตโนมัติทำให้เกิดอรรถรสนะครับ เพราะว่า AI สามารถเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเล่าเรื่อง ซึ่งมีอารมณ์แล้วก็สำเนียงเป็นธรรมชาติ แล้วก็เลือกเสียงตัวละครได้ เพราะว่า AI เนี่ยสามารถแยกเสียงตัวละคร เช่นเสียงแม่มด เสียงเจ้าชาย เสียงสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วก็ AI ก็สร้างเสียงที่เป็นเสียงพื้นหลังที่เราเรียกว่าเสียงเอฟเฟกต์นะครับ สามารถเพิ่มเสียงประกอบ เช่นเสียงลมพัด เสียงน้ำตก หรือว่าเสียงสัตว์ในป่า เพื่อให้การเล่านิทานนั้นสมจริงมากขึ้น และข้อสำคัญนะครับ AI กับการสร้างภาพประกอบนิทานครับ เพราะว่า AI จะสร้างภาพอัตโนมัติจากเนื้อเรื่อง ซึ่งก็สามารถสร้างภาพประกอบตามเนื้อหาของนิทาน เช่น วาดรูปเจ้าหญิง ปราสาท หรืออาจจะเป็นมังกรอะไรก็ได้ นอกจากนี้ก็จะสร้างแอนิเมชันจากนิทาน เพราะว่า AI สามารถทำภาพนิ่งให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ใช้ในนิทานได้นะครับ นี่คือคุณค่าของ AI ในเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับภาษา ดังนั้นคุณผู้ฟังครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเรียนรู้การใช้ AI และนำ AI มาใช้ในเชิงภาษา อย่างน้อยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้เป็นประโยชน์กับคนรอบข้าง และอาจจะสามารถสร้างรายได้ก็ได้ นี่คือประโยชน์ของ AI ที่ใช้กับทางภาษานะครับ